เรือของกลางที่เป็นเรือบรรทุกน้ำมันเถื่อน
อืม
ลำใหญ่มากเลยสามลำเนี่ย
ครับ
หายไป
เออ
เนี่ยคุณผู้ชมตามยังไงอะการจะตามวันนี้มันยากแล้วเพียงแต่ว่าเรามีวงจรปิดที่ทำให้เห็นว่าก่อนที่เรือจะหาย
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะคุณผู้ชมลองดูนะแปดมิถุนายนนะครับช่วงหกโมงเย็นมีลูกเรือเนี่ยมาซื้อของกับแม่ค้าที่ท่าเรือแล้วมาซื้อกันหลายคนจนเหมือนกับว่ามาซื้อของตุนไว้
อืม ครับ
เพราะเดี๋ยวจะเอาเรือออกหรือเปล่าไว้กินบนเรือนะทีนี้วันที่เก้าบ้างถัดไปอีกวันหนึ่งตอนหกโมงเย็นเหมือนกันก็จะมีเริ่มเห็นไหมฮะเรือโคลงเคลงโคลงเคลงเนี่ย
เออ ครับ อา คลื่นลมแรง
คลื่นลมแรงนะครับคุณผู้ชมแต่บนเรือยังมีคนอยู่นะครับยังคงมีคนอยู่ตอนทุ่มหนึ่งทีนี้อ่าเป็นแบบนี้ละคือมันมีพายุอะนะแล้วก็ตำรวจน้ำสองนายกับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงทรัพย์เนี่ยเข้ามาดูแลความเรียบร้อยที่ท่าเรือแล้วอนุญาตให้เรือเนี่ยออกไปจอดกลางทะเลคือตอนแรกเนี่ยมันผูกติดอยู่กับท่าเรือ
อืม ครับ ใช่
แต่กลัวว่าอย่างนี้ความที่คลื่นลมมันแรงเนี่ยกลัวว่าเดี๋ยวเรือจะซัดทำให้สะพานเทียบเรือเนี่ยมันพัง
ครับ
ก็เลยให้เอาเรือเนี่ยออกไปจอดกลางทะเลนะครับปรากฏคุณผู้ชมที่นี้มันไปเริ่มไปเลยนะวันที่สิบมิถุนายนช่วง สิบโมงห้าสิบ คุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมกระบะคันนี้
เออ
บรรทุกถังก็ไปที่ท่าเรือ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเนี่ยตอนขาเข้าแล้วอีกสามสิบนาทีต่อมารถกระบะก็ออกมาเนี่ยออกมาแบบนี้นะครับเหมือนกับบรรทุกของหนักออกมาด้วยเป็นไปได้ไหมว่าดูดน้ำมันเถื่อนที่อยู่บนเรือ
อืม เออ ครับ
ใส่ถังข้างหลังเพราะว่าล้อเนี่ยมันเนี่ยไอเนี่ยมันโหลดมาหนักมากสภาพเนี่ยโหลดแบบโหลดหนักอะโหลดของหนักมา
อืม คือ คือเห็น จะเห็นได้ชัดเจนว่าตอนที่ขับเข้าไปมันปกติ แต่ตอนออกมาภาพนี้เนี่ยคือหนักหน้า
เห็นไหม
เอ๊ย หนักท้ายเลยหนักท้ายก
นึกว่าโหลดเตี้ยมา
ใช่เนี่ยโอ้โฮติดซุ้มล้อเลย
นี่เห็นไหมครับเป็นแบบเนี้ยแบบนี้เลยคุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับมีวงจรปิดตอน สิบโมงครึ่งเรือที่จอดอยู่กลางทะเลสามลำ
อืม
ยังเห็นอยู่นะแต่ปรากฏว่าช่วงค่ำเรือเนี่ยเหมือนเขาปิดไฟแล้วหรี่ออกแล้วหรี่ไฟไป
เออนี่
มันต้องปิดไฟให้มืด
ใช่
เพราะกำลังเอาเรือแล่นออกกลางทะเลแล้วก็หายวับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจนกระทั่งรุ่งเช้าของวันที่สิบสองมิถุนายนปรากฏคุณผู้ชมครับอ้าว
ครับ หายเกลี้ยง
อ้าว
ใครรีทัชภาพหายไปแล้ว
ไปแล้วหายไม่เหลือแล้วคุณผู้ชมครับนี่มันก็เลยกลายเป็นว่าแสดงว่าช่วงค่ำของวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนี่แหละที่เรือของกลางมันลอยออกทะเลไปนะครับก็คือหนีไป
อืม
ทีนี้ชาวบ้านเขาสะท้อนมานะ
ครับผม คือชาวบ้านบอกเลยบอกว่า โอ้โฮ เอาจริง ๆ เนี่ยพอเห็นข่าวแล้วมันเป็นสิ่งที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้น
เออ เออ
ไม่ควรจะเกิดขึ้นได้เลย เพราะเรือ สาม ลำมันลำใหญ่มาก แถมมีเรือของตำรวจจอดอยู่ใกล้ ๆ อีกต่างหากทอดสมออยู่ใกล้
อืม
ๆ แต่สุดท้ายยังปล่อยให้มันหายไปแบบนี้ได้ยังไง และที่ผ่านมาก็เห็นว่ามีการตรวจตากันดีแล้ว แต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายมันหายออกไปได้ยังไงครับ
กลางคืนตรงนี้จะมองเห็นไหมคะ ถ้าสมมติมองไปอ่ะ จะเห็นเรือไหม
มองเห็นครับเพราะเขาเปิดไฟอยู่อะครับ
อ๋อก็มีไฟเปิดอยู่ใช่ไหมคะตกใจไหมพอเห็นว่าเอ้ยเรือขนาดใหญ่เลยนะ
ครับ ตกใจครับ
เออ
เรือเรือก็ลำใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ
เห็นหลายคนบอกโหเหลือเชื่อเลยไม่น่าจะ
ใช่ครับ
อืม
ไม่น่าจะหายไป
อืมค่ะ
เพราะเรือตำรวจเขาก็จอดอยู่ตรงนี้
ซึ่งเราเห็นไหมว่าแบบมันตรวจตาดีไหมอะไรเงี้ย
ก็ตรวจตาดีอะครับ
ค่ะ
อ่ะทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเรือของกลางที่อยู่ภายใต้การดูแลของตำรวจ
อืม
แล้วหายไปแบบนี้ตำรวจเองต้องรับผิดชอบไหมอ่ะก็ต้องพยายามพยายามที่จะต้องตามคืนให้ได้แต่ทีนี้ถ้ามันคืนไม่ได้มันต้องมีคนที่ต้องรับผิดชอบที่คุณทำงานกันแบบนี้ไม่ได้
ครับ อืม
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับบิ๊กเต่า บอกว่าพอดูกล้องวงจรปิดอย่างที่เราก็เห็นกันเมื่อกี้คุณผู้ชมมันเท่ากับว่า เขาเตรียมการมาแล้ว
ครับ
ว่าจะเอาเรือเนี่ยหนีแล้วก็ลอยลำไปกลางทะเลเพราะลูกเรือมันออกมาซื้อของผิดปกติใช่ไหมครับแล้วเท่ากับว่ามีทั้งเรือเนี่ยที่มันหนีไปของกลางน้ำมันเถื่อนและลูกเรือที่มากับเรือก็หายไปพร้อมกันทั้งหมดนะครับสิบเจ็ดคนเนี่ยคุณผู้ชมมันมีบางส่วนที่หายไปพร้อมกับเรือ
อืม
บางส่วนที่หนีขึ้นฝั่งไปแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าที่หนีขึ้นฝั่งเนี่ย บางคนพอจะตามตัวได้เดี๋ยววันจันทร์หน้าเนี่ยวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยจะเรียกลูกเรือ ที่พอจะตามตัวได้
อืม
มาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วเค้นดูซิว่ามีใครเป็นคนต้นคิดหัวโจกในการวางแผนแล้วก็เอาเรือหลบหนีไปบ้างครับ
มีความเชื่อว่า สิบเจ็ด คนเนี่ยไปกันเรือ แต่จะไปกี่คนไม่รู้ เพราะก่อนที่จะหนีวันนั้นน่ะมันมีลางบอกเหตุก็คือมีการขนของตอนเย็น กล้องวงจรปิดมันจับได้ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวก็จะเป็นพยานหลักฐานในการที่ออกหมายจับ ชุดแรกไป ส่วนชุดหลังชุดหลังเนี่ย เราขอเรียกทุกคนมาก่อน นะครับมาสอบปากคำเดี๋ยวชุดชุดสืบสวนกับตำรวจน้ำจะไปสกรีนแต่ละคนเลยเราจะเร่งออกหมายจับให้เร็วที่สุด
อ่ะคือไอเรือสามลำที่หายไปเนี่ยมันถูกจับตั้งแต่
อืม ครับ
สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
เออ
แล้วสามเดือนที่ผ่านมามันก็จอดของมันอยู่ปกติไม่รู้ใครไปต้นคิดนี่แหละ
ครับ
ในการที่จะเอาเรือหนีไปแล้วคือของกลางที่เป็นน้ำมันเถื่อนซึ่งอยู่บนเรือเนี่ยคุณผู้ชมมีจำนวนเยอะมากนะครับมีอยู่ประมาณ
อืม
สามแสน ลิตรมูลค่าเนี่ยร่วมสิบล้านบาท
ร่วมสิบล้านบาท ใช่
เพราะฉะนั้นหายไปหมดแล้ว
อะไม่รู้
ต้องมีคนรับผิดชอบ
ถูกต้อง เพราะไม่รู้จะตามยังไงแล้วเนี่ยออกนอกน่านน้ำไทยไปแล้วด้วย
อืม